Amorphage Monster Pendulum เผ่ามังกรที่ดูมีความบิดเบี้ยวในตัวเอง แต่ว่าก็ดูน่าเกรงขามเช่นกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ ผมจะเอาซีรีส์หนึ่งคือเป็นซีรีส์ของ Amorphage ครับผม Amorphage นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นการ์ดที่เป็น Pendulum ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าถือกำเนิดขึ้นมาในยุคของภาค Arc 5 นั่นเองนะ เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกรนะครับ ซึ่งผมขอเคลียร์ชื่อมันนิดนึงนะครับ Amorphage เนี่ยผมอ่านตามภาษาญี่ปุ่นนะ แต่รู้สึกว่าบางคนก็อาจจะอ่าน Amorphage ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็น่าจะแล้วแต่วิธีการนะ แต่ผมอ้างอิงชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นไปเลยละกันนะครับผมเพิ่งเคยรู้จักตอนที่ได้หาการ์ดนี่แหละว่าอ๋อตอนแรกนึกว่าอ่านว่า Amorphage เหมือนกันนะครับแต่ว่าดูจากของภาษาญี่ปุ่นเขียน Amorphage อย่างนี้ก็ให้เข้าใจว่าถ้าท่านผู้ชมเรียก Amorphage ก็ไม่ผิดครับผมผมว่ามันอ่านได้2แบบตามสไตล์นะซึ่งไอ้พวกนี้นะครับผมมันก็เป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกรนะครับแล้วก็ผมลองหาความหมายดูแล้วคำว่า Amorphage หรือ Amorphage โดยตรงนะครับผมมันไม่มีความหมายนะเท่าที่ผมดูแต่ว่าดูแล้วมันจะแผลงมาจากคำว่า amorphous ครับผม amorphous ที่แปลว่าอะไรก็ตามที่มันมีรูปร่างที่ไม่แน่นอน หรือว่าแบบไม่มีรูปร่างอะไรเงี้ยหรือจะเป็นคำสลวยๆเขาจะใช้คำว่าอสันฐานนะครับผมซึ่งไอ้พวกมังกรพวกเนี้ยถามว่ามันดูอสันฐานขนาดนั้นไหมก็คงไม่นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันดูมีความน่าเกรงขามดูมีความน่ากลัวด้วยนะ การ์ดยูกิโอก็จะสไตล์นี้แหละนะบทจะแบบมีการ์ดที่ดูน่าเกรงขามดูน่ากลัวมันก็จะมาทรงนี้เลยถ้าแบบจะแบบน่ารักก็คงน่ารักไปเลยนะครับซึ่งพวกมอนสเตอร์ของ Amorphage ที่ผมจะเอามาพูดคุยให้กับทุกคนฟังเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 9 ใบนะครับแล้วก็จะมีการ์ดเวทมนต์กับดักของมันอีก 3 ใบครับผมรวมการ์ดในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมด 12 ใบซึ่งก็จำนวนไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเอฟเฟกของพวกมันนี่แหละครับมอนสเตอร์ 9 ตัวเนี่ยครับผมมี 8 ตัวเนี่ยเป็น Pendulum ไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีก 1 ตัวเท่านั้นที่มันจะเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมซึ่งพอเป็นมอนสเตอร์ Pendulum ปุ๊บมันก็ต้องมีเอฟเฟก Pendulum ใช่ไหมแล้วก็มันจะต้องมีเอฟเฟกของตัวมันเองเพราะว่าพวกมันยังเป็นการ์ดส้ม Pendulum นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอฟเฟกก็จะมี 2 แนวทางที่จะสามารถใช้งานได้อยู่ Pendulum Zone ก็ใช้เอฟเฟกแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันไป monster zone แล้วมันก็ใช้เอฟเฟกแบบนั้นนะครับซึ่งผมต้องบอกว่ามอนสเตอร์ 8 ตัวนี้เอฟเฟกตอนอยู่บน monster zone เนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะครับผมก็ขอพูดหมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเอฟเฟกของมันก็ไม่ได้ยาวจนต้องอธิบายเยอะแยะขนาดนั้นก็พูดให้ฟังกันเข้าใจง่ายๆเหมือนเป็นการทบทวนไปในตัวว่าอ๋อเอฟเฟกของพวกมันก็เหมือนกันทุกตัวในประมาณนี้นะครับแล้วก็ของที่เป็นเอฟเฟก Pendulum ก็เหมือนกันนะมันก็จะมีเอฟเฟกที่มีความละม้ายคล้ายกันด้วยแต่ยังมีความต่างอยู่บ้างในบางมุมเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องพูดให้ครบถ้วนเหมือนกันนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแปลกๆเนาะก็คือ Pendulum Scale ของมันครับ Pendulum Scale ของพวก Amorphage พวกนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3 กับ 5 นะถ้า Pendulum Scale อยู่ 3 กับ 5 ปุ๊บการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษด้วยการอัญเชิญแบบ Pendulum อย่างเงี้ยก็จะอัญเชิญได้เฉพาะตัวเลเวล4เนาะซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้มันดูแบบไม่โกงเกินไปในกรณีที่เราใส่พวก Amorphage มาทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีบางตัวที่แบบว่า เป็นเลเวล2บ้างเป็นเลเวล8บ้างนะครับก็กระจัดกระจายไปแต่ว่าถ้า Pendulum Scale 3กับ5ก็เน้นอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวเลเวล4แบบรัวๆนั่นเองนะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แปลกตาแปลกใจดีนะครับแล้วก็คนชอบมังกรอย่างผมก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้ได้ไม่ยากนะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่ารูปร่างของพวกมันเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นบิดเบี้ยวสมชื่อที่มาจาก Amorphage ขนาดนั้นนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันท่านผู้ชมลองคิดดีๆซิว่าท่านผู้ชมรู้จัก deck นี้กันหรือเปล่านะครับรู้จักซีรีส์นี้กันหรือไม่นะประมาณนั้นครับผมอ่ะถ้าท่านผู้ชมไม่รู้จักเราก็จะไปรู้จักพร้อมกันณบัดนี้แล้วนะครับผมมาดูกันมอนสเตอร์รายตัวเลยนะตัวแรกนะครับผม Amorphage Gusto ครับ Amorphage Gusto เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล2พลังโจมตี0ป้องกัน 1,850 ครับดูทรงพลังนะเลเวล2นะครับแต่พลังป้องกันสูงสูงนะแล้วก็ Pendulum Scale ของเจ้านี่นะครับคือ 5 ครับมาเริ่มที่ Effect Pendulum ของมันก่อนเลยนะครับคือผู้ควบคุมการ์ดใบนี้นะครับในทุกๆ Standby Phase จะต้อง Release Monster ที่อยู่บน field ของตัวเอง 1 ตัวครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ release ปุ๊บการ์ดใบนี้จะต้องถูกทำลายไปครับและ Effect Pendulum ต่อมาของมันนะครับคือถ้าหากว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Amorphage อยู่นะผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของมอนสเตอร์ได้ยกเว้นมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Amorphage เท่านั้นครับอันนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่เอื้อมายังฝั่งเราแล้วนะแล้วก็ถ้าเป็นเอฟเฟกต์มอนสเตอร์ธรรมดาของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะเป็นการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญ Pendulum หรือ Reverse แล้วมันอยู่บน monster zone นะครับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่ติดชื่อ Amorphage เท่านั้นครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ดีมากๆเพราะอย่างที่บอกนะเอฟเฟกประมาณนี้คือแทบทุกตัวเลยจะมีเหมือนกันนะครับถ้าเรามีมอนสเตอร์ Amorphage อยู่อย่างเงี้ยการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษนู่นนี่นั่นของศัตรูก็อาจจะถูกผนึกได้เหมือนกันนะถือว่าเป็นการ์ดที่เอามาเอื้อเอฟเฟกของพวก Amorphage ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเลยครับการ์ดใบต่อไป Amorphage Lux ครับผม Amorphage Lux เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล2พลังโจมตี 1,350 ป้องกัน0นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าชื่อการ์ดของไอ้พวกนี้ผมอ่านจากชื่อภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะอาจจะมีเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่มันแตกต่างกันออกไปบ้างเนาะตัวของ Amorphage Lux Pendulum Scale ของมันก็อยู่ที่ 5 ครับในทุกๆ Standby Phase ของผู้ที่ควบคุมการ์ดใบนี้เราจำเป็นต้อง Release Monster 1 ตัวที่อยู่บน field ของเราหรือถ้าไม่ Release ก็ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไปครับส่วน Effect Pendulum ต่อมาของมันนะครับคือตราบใดที่บน field ของเรามี Monster Amorphage อยู่นะครับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถใช้งานการ์ดเวทมนต์ได้ยกเว้นการ์ด Amorphage เท่านั้นครับผมเห็นไหมว่า Effect Pendulum ตรงเนี้ยมันจะเริ่มมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นแบบสไตล์เดิมนะคือการ์ดที่ไม่ใช่ Amorphage ก็คือจะถูกทำให้เป็นหมันกันเลยทีเดียวครับส่วนเอฟเฟกในฐานะมอนสเตอร์ของมันก็จะเหมือนไอตัวเมื่อกี้เลยนะครับถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบ Pendulum หรือ Reverse ขึ้นมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันหงายหน้าอยู่บน field นะครับเราผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็จะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้ยกเว้นตัวที่ติดชื่อ Amorphage เท่านั้นครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับที่มีเอฟเฟกแบบนี้นะตัวต่อไป Amorphage Orca ครับ Amorphage Orca เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล4พลังโจมตี 1,650 ป้องกัน0ครับผมเห็นไหมว่าแต่ละตัวคือมันจะดูเป็นแบบมังกรที่ดูมีความบิดเบี้ยวนิดหน่อยนะครับไปผสมนู่นผสมนี่ร่างกายก็จะดูแบบว่าไม่ค่อยสมประกอบนะก็สมอะไรนะอสันฐานใช่ไหม <laughs> ถือว่ามีความเป็นลักษณะนั้นเหมือนกัน ตัวของ Amorphage Orca นะครับมี Pendulum Scale อยู่ที่ 3 ครับผมซึ่งผู้ควบคุมการ์ดใบนี้ในทุกๆ Standby Phase ก็จำเป็นต้อง Release Monster 1 ตัวบน field ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ Release การ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกทำลายไป ส่วน Effect Pendulum ต่อมาของมันนะครับ คือตราบใดที่บน field ของเรามี Monster Amorphage อยู่ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถ Release Monster ได้ยกเว้น Monster ที่ติดชื่อ Amorphage เท่านั้นครับ โอ้โห อันนี้บอกได้เลยว่าถ้ามันอยู่บน field สัก 3-4 ตัวได้นี่คืออีกฝ่ายทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยนะครับผมนี่แค่ 3 ใบเองนะ Release Monster ก็ไม่ได้ใช่ไหมใช้เอฟเฟกของการ์ดนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้นะครับหรือแบบว่าเอฟเฟกของ Monster ก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกันครับตัวต่อไป Amorphage Cawoom ครับผม Amorphage Cawoom เป็น monster Pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล 4 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 2,050 ครับ การ์ดใบนี้ Pendulum Scale ของมันอยู่ที่ 5 ครับ Effect Pendulum ของมันนะครับคือในทุกๆ Standby Phase เหมือนกันครับก็คือต้อง Release Monster 1 ตัวถ้าไม่ Release ก็ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไปนะแล้วก็ Effect Pendulum ของมันต่อมาก็คือว่าตราบใดที่บน field มี monster Amorphage อยู่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถ chain effect ของการ์ดเวทมนต์ monster แล้วก็กับดักได้เลยครับผมใจคอมันคิดจะผนึกทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมวะเนี่ยนะครับแล้วก็เอฟเฟกหลักของมันนะครับคือการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบ Pendulum หรือถูกอัญเชิญแบบ reverse ลงมาเนี่ยตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck ได้ยกเว้นตัวติดชื่อ Amorphage นะครับผมนี่ก็คือเหมือนกับไอตัวที่ผ่านๆมานะตัวต่อไป Amorphage Healpel ครับผม Amorphage Healpel เป็น monster Pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,750 ป้องกัน 0 ครับผม การ์ดใบนี้ Pendulum Scale อยู่ที่ 3 ครับ แล้วก็ทุกๆ Standby Phase ของผู้ที่ควบคุมการ์ดใบนี้นะครับ เขาจะต้อง Release Monster 1 ตัว หรือถ้าไม่ Release ก็ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไป แล้วก็ Effect Pendulum ที่เป็น Effect แยกออกมาของมันนะครับ ก็คือตราบใดที่มี Monster ติดชื่อ Amorphage อยู่บน field ปุ๊บเนี่ย เวลาที่มีการใช้งาน Effect และมอบความเสียหายให้กับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ ความเสียหายนั้นจะกลายเป็น0ครับ แล้วก็ Effect Monster ปกติของมันนะครับ คือเหมือนเดิมเลยครับผม ถ้ามันถูกอัญเชิญ Pendulum หรือ Reverse ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แล้วมันยังหงายหน้าอยู่บน field ได้ปุ๊บผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck ได้ยกเว้นตัว Amorphage เท่านั้นนะครับ ตัวต่อไป Amorphage Press ครับผม Amorphage Press เป็น monster Pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล 4 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 1,950 ครับ Pendulum Scale ของเจ้านี่คือ 3 ครับผม แล้วก็ Effect Pendulum เหมือนเดิมนะครับผมก็คือทุก turn ก็ต้อง Release Monster 1 ตัว ถ้าไม่ทำก็ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งนะ แล้วก็เอฟเฟกต์หลัก Pendulum ของมันนะครับคือตราบใดที่มีมอนสเตอร์ Amorphage หงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถเปิดใช้งานการ์ดกับดักได้ยกเว้นการ์ดที่ติดชื่อ Amorphage เท่านั้นครับนี่ไงครบแล้วนะครับผมโอ้โหถ้าหงายหน้าไอ้พวกแบบที่ห้ามใช้เอฟเฟกต์มอนสเตอร์ห้ามใช้เอฟเฟกต์เวทมนต์ห้ามใช้เอฟเฟกต์กับดักนะบอกเลยเพลินนะครับผมคือแบบใช้อะไรไม่ได้เลยนะส่วนเอฟเฟกต์ในฐานะมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ของมันนะครับคือเหมือนกันครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Pendulum ถูกอัญเชิญ reverse ปุ๊บแล้วหงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวอื่นจาก Extra Deck ได้ยกเว้นตัวที่ติดชื่อ Amorphage เท่านั้นนะครับเท่าที่เล่ามาก็จะเห็นได้ว่ามีมอนสเตอร์เลเวล4เนี่ยอยู่ประมาณสัก4ตัวนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะ Pendulum Scale มัน3กับ5เนี่ยก็เอาไว้อัญเชิญไอ้4ตัวที่ผมเล่ามาล่าสุดนี้ได้เลยนะตัวต่อไปก็จะเป็นเลเวล6แล้วก็จะเป็นตัวที่มีเอฟเฟกต์เริ่มแตกต่างกันบ้างแล้วนะครับผมตัวนี้คือ Amorphage Notes ครับผม Amorphage Notes เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล6พลังโจมตี 2250 ป้องกัน0ครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ตลกก็คือว่าไม่ว่าตัวไหนนะครับพลังโจมตีกับพลังป้องกันอย่างใดอย่างหนึ่งของมันก็จะมีเป็นศูนย์เนาะส่วนค่าพลังที่ไม่ได้เป็นศูนย์ก็คือจะมี50พ่วงท้ายอยู่เสมอเลยนะครับก็ดูดีนะแบบว่าสำหรับผมมองว่าเป็นการเข้าคอนเซปต์กับความไม่สมประกอบของตัวมอนสเตอร์เหรอนะครับพลังโจมตีมันเลยมีแบบแพลมๆ50 ออกมานิดนึงอะไรเงี้ยตัวของ Amorphage Notes จะมีเอฟเฟกต์ Pendulum คล้ายๆกับไอตัวที่ผ่านมานิดนึงครับผมก็คือทุก turn ก็ต้อง release monster นะถ้าไม่ release ก็ต้องทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไปส่วนเอฟเฟกต์ Pendulum ของมันตราบใดที่มอนสเตอร์ Amorphage หงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถเอาการ์ดขึ้นมาบนมือได้ยกเว้นการ draw ปกติเท่านั้นครับผมคือแบบผนึกกันให้สุดฤทธิ์จริงๆนะครับการ์ดที่แบบว่าจะเอามอนสเตอร์จากสุสานแบบขึ้นมาบนมืออะไรพวกนี้ก็ไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่อันตรายมากจริงๆบอกแล้วอย่าให้มันอยู่บน field สัก3ตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยอันตรายมากแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ในฐานะที่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ของตัว Notes นะครับแตกต่างจากของไอ้6ตัวที่ผ่านมานิดเดียวเองครับผมคือการ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน monster zone ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ตัวอื่นได้เลยยกเว้นตัวที่ติดชื่อ Amorphage เท่านั้นนะครับแตกต่างแค่ประโยคแรกนะครับประโยคหลังเหมือนเดิมนะเป็นการบล็อกการอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ลงมาได้เลยแล้วก็ถ้าเป็นไอ้6ตัวที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีความแบบบังคับเนาะให้แบบอัญเชิญ Pendulum เท่านั้นหรือไม่ก็ต้องคว่ำหน้าก่อนแล้วก็หงาย reverse ขึ้นมานะครับเอฟเฟกถึงจะทำงานได้แต่ว่าตัวของ No Test นี้ไม่ต้องเลยครับผมอัญเชิญมาปกติลงมาไม่ต้องคว่ำหน้านะแค่มันหงายหน้าอยู่บน field ปุ๊บเนี่ยก็ปิดผนึกการอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ของอีกฝ่ายหนึ่งได้แล้วครับยกเว้นอีกฝ่ายหนึ่งจะเล่น Amorphage เหมือนกันนะตัวต่อไปตัวสุดท้ายที่เป็นมอนสเตอร์ Pendulum นะครับคือ Amorphage Elitume ครับผม Amorphage Elitume เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล8พลังโจมตี 2,750 ป้องกัน0ครับผม Pendulum ของสเกลของเจ้าตัวนี้ก็คือ 5 นะครับการ์ดใบนี้เองก็ทุกๆ turn นะครับถ้ามันอยู่ใน Pendulum Zone เราจะต้อง release monster turn ละตัวแล้วก็ถ้าเราไม่ release การ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกทำลายไปครับและเอฟเฟกต์ Pendulum หลักของมันเลยก็คือตราบใดที่บน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Amorphage การ์ดที่ถูกส่งไปสุสานของทั้งสองฝ่ายที่ไม่ใช่การ์ด Amorphage จะต้องถูก remove ออกจากเกมแทนการส่งไปสุสานครับโอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผมโอ้โหบอกเลยว่า แต่ละตัวนี่คือเอามาเอื้อซีรีส์ของ Amorphage ตัวของมันเองอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ส่วนเอฟเฟกในฐานะมอนสเตอร์ที่เป็น monster effect ก็จะเหมือนกับตัว No Taste เมื่อกี้นะครับ แค่มันหงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็ไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวอื่นจาก Extra Deck ได้ยกเว้นตัวที่ติดชื่อ Amorphage แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น8 Monster Pendulum ใช่ไหมเอฟเฟกมันก็วนๆนะครับ จะมีแค่จุดที่เป็นเอฟเฟกของ Pendulum ที่มันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนผมมองว่าเอฟเฟกถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวมาดูมอนสเตอร์พิธีกรรมกันบ้างดีกว่าครับมอนสเตอร์พิธีกรรมนะครับมีตัวเดียวเลยก็คือเจ้านี่ครับ ตัวนี้มีชื่อว่าราชาปีศาจมังกรอสันฐาน Amorphactor Psycho ครับ ราชาปีศาจมังกรอสันฐาน Amorphactor Psycho เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล 8 พลังโจมตี 2,950 ป้องกัน 2,500 ครับ เรียกว่าเป็นมอนสเตอร์ตัวเดียวในคลิปนี้เลยนะครับที่มีพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเป็นเรื่องเป็นราวนะ เพราะว่าไอตัวที่ผ่านมาคือแบบอย่างที่บอกไปว่าจะมีพลังโจมตีหรือไม่ก็พลังป้องกันที่จะต้องเป็นศูนย์นะครับ ตัวของ Amorphactor Psycho ตัวนี้นะครับเกิดจากการใช้การ์ดเวทมนต์ที่มีชื่อว่า Amorphous Persona ในการอัญเชิญพิธีกรรมมันลงมานะครับซึ่งการ์ดใบนี้มีอยู่3เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แรกเลยคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิธีกรรมลงมาบน field ได้สำเร็จปุ๊บนะครับให้เราข้าม main phase 1ใน turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับข้าม main phase 1ใน turn หน้าของอีกฝ่ายก็คือความหมายว่าพอ draw phase เสร็จใช่ไหมครับ stand by phase ปั๊บเข้า battle phase เลย อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ก่อนที่จะเข้า battle phase ได้ จะไม่สามารถหมอบการ์ดนู่นนี่นั่นไว้รอใช้งานได้อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็มีเอกลักษณ์ของมันดีนะเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน monster zone monster fusion monster Xyz และ monster synchro ที่หงายหน้าอยู่บน field ทุกตัวนะครับเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลหมดเลยโอ้โหมึงเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมแล้วมึงจะมาแบบบล็อกมอนสเตอร์จาก Extra Deck ตัวอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกที่3นะคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกส่งลงสู่สุสานไป เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อราชาปีศาจมังกรจากใน deck 1ตัวเอาขึ้นมาบนมือได้ครับผมซึ่งตัวราชาปีศาจมังกรเนี่ยก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งแต่ว่าตัวของ Amorphactor ตัวนี้ครับมันก็จะเชื่อมกับตัว Amorphage ที่ผมเล่าให้ฟังมาเมื่อกี้แหละครับแต่ว่าหมายความว่าถ้าเราจัด deck Amorphage อย่างเงี้ยเราก็อาจจะมาประสานกับราชาปีศาจมังกรได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็ผม list ไว้แล้วเหมือนกันนะครับตัวราชาปีศาจมังกรเดี๋ยวเราคงได้คุยกันในอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็คือให้เป็น Amorphage ไปก่อนเพราะว่าไอตัวราชาปีศาจมังกรเนี่ยมันก็ยังมีตัวที่เกี่ยวข้องกับพวกมันอีกด้วยนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่บอกนะจบแค่ Amorphage เป็นพอครับในส่วนของมอนสเตอร์ก็จะประมาณนี้แหละครับที่เป็น Amorphage จริงๆจังๆก็จะมี 9 ตัวนี้นะทีนี้เดี๋ยวมาดูการ์ดเวทมนต์กับดักของ Amorphage กันบ้างครับผมใบแรกเลยคือ Amorphage Infection ครับ Amorphage Infection เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์ซึ่งเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยนะครับคือพลังโจมตีกับพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Amorphage บน field ของเราจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการ์ด Amorphage ที่อยู่บน field ใบละ 100 point ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ถูก release จากบน field หรือจากบนมือของเรานะครับหรือถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดลงไปสู่สุสานปุ๊บเราสามารถเอาการ์ด Amorphage 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไปใบนี้คือ Amorphous Persona ครับผม Amorphage Persona เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมไปในตัวด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ครับเอฟเฟกของมันมี 3 อย่างเลยนะเอฟเฟกแรกนะครับคือพลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์ติดชื่อ Amorphage บน field จะเพิ่มขึ้น 300 point ครับแล้วก็เอฟเฟกที่2นะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field zone ทุกครั้งที่มีการ release มอนสเตอร์ติดชื่อ Amorphage บน field ของเรานะครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบ ซึ่งเอฟเฟกนี้นะครับแต่ละ turn นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง 2 ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็คือถ้า release ครั้งที่ 3 ปุ๊บเนี่ยจั่วการ์ดไปได้แล้วนะส่วนเอฟเฟกที่ 3 ของมันนะครับคือถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานปุ๊บเราสามารถ remove มันออกนอกเกมไปได้ครับเมื่อเรา remove มันออกนอกเกมไปแล้วนะครับให้เรา release monster Pendulum จากบนมือหรือจากบน field ให้มีผลรวมเลเวลเป็น 8 แล้วเราก็จะสามารถอัญเชิญราชาปีศาจมังกรอสันฐาน Amorphactor Psycho จากบนมือลงมาบน field ได้ครับผมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการอัญเชิญแบบพิธีกรรมนะสรุปว่า Amorphage Persona ที่บอกเมื่อกี้ก็คือจะไม่ใช่การพิธีกรรมนะครับแต่มันเป็นเวทมนต์ field ที่สามารถเอามาทำเป็นพิธีกรรมได้โอ้โหแม่งอย่างล้ำการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับเป็นการ์ดกับดักนะครับผมการ์ดกับดักใบนี้ก็มีชื่อว่า Amorphage Lysis ครับผม Amorphage Lysis เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็มี 2 เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยคือพลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่ไม่ได้ติดชื่อ Amorphage บน field เนี่ยจะลดลง 100 point ต่อจำนวนการ์ด Amorphage ที่อยู่บน field 1 ใบนะครับผมซึ่งก็ถ้ามี 3-4 ใบก็ลดลงไปเลย 300 point ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเราจะจัด deck Amorphage อย่างเงี้ยเราก็ใส่ Amorphage เข้ามา มันก็จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละที่จะต้องพลังโจมตีลดลงนะ ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนั่นก็คือในตอนที่การ์ดที่ Pendulum Zone ของเราถูกทำลายไปปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Pendulum ติดชื่อ Amorphage จากใน deck 1ตัวเอาไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ได้ครับซึ่งเข้าใจว่าเอฟเฟกต์นี้นะเอาไว้ตอนที่แบบว่า Pendulum Zone เราไม่มีการ์ดที่จะ release เพื่อรักษามันไว้แล้ว ก็ต้องให้มันถูกทำลายไป ถ้าถูกทำลายไปตอนนั้นปุ๊บแล้วเรามี Amorphage Lysis อันนี้อยู่บน field นะครับเราก็สามารถเอาการ์ดมอนสเตอร์ Pendulum ที่เป็น Amorphage ใบอื่นเนี่ยลงมาที่ Pendulum Zone ได้นะครับแล้วก็ค่อยไปหาเครื่องสังเวยใน turn หน้าเอานะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Amorphage นะครับผมซึ่งก็เรียกว่าเป็นพวกแบบมังกรที่ดูแบบมีความไม่ค่อยสมประกอบดูแบบผสมนู่นผสมนี่เนาะแล้วก็จะดูมีความน่ากลัวนิดนึงครับแต่ว่าสไตล์ผมนะชอบมังกรอยู่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเท่ดีนะท่านผู้ชมท่านใดนะผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเคยเล่นกันหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้หรือรู้จักกันบ้างหรือเปล่ามีความคิดเห็นยังไงมีข้อมูลเสริมยังไงเกี่ยวกับเจ้ามอนสเตอร์ Amorphage ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยยังเป็นของ Amorphage ที่เป็นพวกแบบมังกรที่มีความบิดเบี้ยวมีความอสันฐานในตัวของมัน แต่ว่าพวกแบบว่าราชาปีศาจมังกรนู่นนี่นั่นเนี่ยยังมีซีรีส์ต่อไปอีกนะครับก็เดี๋ยวรอชมในอนาคตอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับมีข้อมูลเสริมตรงไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ